กลับมาช่วงนี้นะครับช่วงของ Family Talk นะครับในวันนี้นะครับอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเตรียมตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายๆ คนบอกว่าการที่จะทำให้สมองของเด็กมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ต้องดูทีวี แล้วเรื่องของการอ่านหนังสือที่เราเคยปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆนะครับหลายคนบอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปอ่านแล้วดูทีวีก็จบในเรื่องราวในเรื่องเดียวกันเขาบอกเรื่องราวทั้งหมดเลยให้ความรู้ทั้งหมดเลย แต่ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าการฝึกให้น้องๆเหล่านี้นะครับมีพัฒนาการในการเรียนรู้เริ่มต้นจากการอ่านเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้น้องๆเหล่านี้รักการอ่านเพิ่มมากขึ้นนี่วันนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับเรามีผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการนะครับในเรื่องของการแต่งหนังสือให้กับน้องๆหนูๆเหล่านี้นะครับมากว่า 30 ปี จะมาร่วมพูดคุยจะมาแนะวิธีนะครับจะทำให้น้องๆเหล่านี้รักการอ่านเพิ่มมากขึ้นนะครับเรามาเรียนรู้วิธีเหล่านี้กันเลยดีกว่านะครับจากคุณเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปนะครับหรือว่าพี่ปองตุ๊บปองครับ สวัสดีครับพี่ปองครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหผมเกริ่นไปซะยาวพอเกริ่นไปเนี่ยผมก็นึกภาพจินตนาการครับพี่ปอง
ว่า
ว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยติดทีวีจริง ๆ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่เด็กนะ
ผมก็ติด
เพราะว่าเด็ก <laughs> เพราะว่าเด็กเองเนี่ยเขากำหนดพฤติกรรมตัวเองไม่ได้ ต้องเป็นพ่อแม่นั่นแหละเป็นคนใส่พฤติกรรมเหล่านี้ให้กับเด็ก
แสดงว่าผมว่าเด็กนี้ไม่ถูกต้องแล้วสิ
ไม่ถูกต้องว่าที่ตัวเรา
ว่าที่ตัวเรา
ถูกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้ลูกมีอริยทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ย
ครับพี่ปอง
ท้องปุ๊บห้ามดูทีวีเลย
อุ้ย
ดูเหมือนยากนะแต่ว่า
มันยากจริงๆพี่
ยากเพราะว่าเราเนี่ยไม่รักลูกเท่าที่ควรจะรัก ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถให้ได้แม้แต่เวลาเหล่านี้เขาบอกว่าเวลาดูทีวีเนี่ยถ้าอารมณ์สนุกเนี่ยเราก็จะสนุกมากกว่าปกติ ถ้าเราเศร้าเราก็จะเศร้ามากกว่าปกติ มันมีผลต่อเด็กในท้องทั้งนั้นเลย
อุ้ยแต่ผมว่าถ้าหากว่าดูทีวีแล้วพัฒนาการมันน่าจะดีครับคือเราก็เห็นเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ถ่ายทอดลงไปที่ลูกเราทั้งอารมณ์สุขเศร้าเหงาและรักอะไรต่างๆ
มันมากกว่าปกติ เราเห็นเอางี้แล้วกัน มีละครทีวี ช่องไหนเรื่องไหนคงไม่ต้องแตะ แต่ถามว่าให้หาละครน้ำดีที่ไม่ตีกันไม่ตบกันไม่แผดเสียงมีไหมในประเทศไทย
<laughs> ไม่มี
เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่เราใส่ให้กับลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ตั้งแต่มีปฏิสนธิเนี่ย
ครับ
แม่กับลูกใช้ลมหายใจเดียวกัน
อ๋อ
ถ้าแม่สุขลูกสุข ถ้าแม่ทุกข์ลูกทุกข์แม่เย็นลูกเย็น ถ้าแม่ร้อนลูกก็ร้อนตามไปด้วย
โอ้โห
นี่คือการดูแลใจของแม่ตั้งแต่รู้ว่ามีชีวิตน้อยๆอยู่ในชีวิตของตัวเอง
อย่างที่พี่ปองบอกถ้าหากว่าคุณแม่คนนั้นรักลูกอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย
ใช่ ต้องทำ
ต้องห้ามใจได้แน่นอน
ใช่ เขาบอกว่าเมื่อรู้ว่าตัวเองท้องเนี่ยแล้วมีลูกเนี่ยณวันแรกที่รู้ว่าตัวเองท้องเนี่ยนะ
ครับ
ละเลยไม่ได้คืออาหาร4จาน
อะไรบ้างครับ
1คืออาหาร อาหารกายนี่พ่อแม่ต้องดูแลอยู่แล้วเผ็ดจัดรสจัดต้องระวังเพราะมันทำให้ตัวเราเนี่ยร้อนลูกในท้องก็จะร้อนตามไปด้วย
ครับผม พี่ปองครับแต่ว่าเวลาคนที่แบบว่าช่วงท้องส้มตำของดอง
ก็ต้องลดอะไรที่จัดๆเนี่ยต้องลดลง
ต้องลดลงคือทานได้แต่ว่าอย่ามากจนเกินไป
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาแพ้ท้องเนี่ยเป็นพ่อแม่หาเหตุทั้งนั้นน่ะ
<laughs>
จริงๆแล้วเขากินเพื่อสนองความต้องการของพ่อแม่ไม่ใช่เพื่อลูก จานที่หนึ่งก็คืออาหารกายอันที่สองคืออาหารใจ
ครับ หันใจ
เป็นสามีต้องดูแลใจภรรยาด้วย
ไม่ทะเลาะตบตี
ช่วงที่ ฮอร์โมนเปลี่ยนนี่นะเป็นช่วงที่ความเสถียรทางจิตใจของเขาเนี่ยมันแกว่ง
ครับ เขาบอกว่ามีผล
ต้องดูแลใจใช่ต้องดูแลใจ
มีผลขนาดไหนครับกับลูกที่กำลังอยู่ในท้อง
มาก ถ้าแม่ใจขุ่นนี่นะจิตของลูกก็ขุ่นตามไปด้วย แม่พี่ปองนะสมัยก่อนเราก็ไม่เคยมีลูกไม่ท้องใช่ไหมแต่ว่าลูกสาวของแม่และลูกสะใภ้ของแม่ทุกคนแม่ก็บอกดูแลใจตัวเองด้วยการถือศีลห้า
<laughs> ครับ โอ้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ที่ดีที่สุด อาหารจานที่สามก็คืออาหาร สมอง
อาหารสมองอาหารสมองเราจะ
นี่ไง ต้องเริ่มอ่านตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง
หนังสือ
หนังสืออะไรก็ได้ที่ทำให้ใจเราเบา ที่ทำให้ใจเราเย็น และสุดท้ายอาหารจานสุดท้ายคืออาหารธรรมะแม่ต้องครองธรรม
ธรรมะ ดีเลยครับพี่ปองครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมมีคุณแม่ท่านหนึ่ง ที่จะมาฟังเรื่องราวว่าถ้าหากว่าเขาท้องคนที่สองจะคลอดคนที่สองเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงผมอยากให้เขาฟังจริงๆเพราะเรื่องราวเหล่านี้เหมาะสำหรับเขามากๆก็ขอต้อนรับนะครับคุณหญิงของเราเลยดีกว่านะครับเชิญเลยครับคุณหญิงครับ
ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณหญ
สวัสดีคริ
ง
ะโอ้โห
ับสวัสดีครับ
เมื่อกี้นั่งฟังแล้วอดรนทนไม่ได
ไม่ได้เลยต้องขอเข้ามาเลยใช่ไหม
้ เพราะเห็นด้วยมากๆ
เขามีลูกแล้วเหรอ
ไม่น่าเชื่อผู้หญิงสมัยนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเขามีลูกแล้วเหรอ
<laughs> มีแล้วค่ะ ขวบ8 เดือนแล้วค่ะ
กี่หน่วย อุ้ยขวบ8
หนึ่ง
หนึ่ง
เดือน
หน่วย
หน่วยค่ะหนึ่งหน่วยค่ะเมื่อกี้
<laughs> หนึ่งหน่วยเพศไหน
เพศหญิงค่ะ
อ๋อเพศหญิงก็จะได้แม่เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ แต่เมื่อกี้หนูนั่งฟังอะหนูเห็นด้วยมากเลยเรื่องเกี่ยวกับแบบว่า เวลาคุณแม่ท้องแล้วคุณพ่อต้องมีส่วนมากๆในเรื่องของการทำให้เป็นคนอารมณ์ดี
ถูก
ทำไมครับคุณหญิงนี่ตอนท้องคุณลิฟนี่เขาปฏิบัติกับคุณยังไงล่ะครับ
เลิศ
เลิศ
ที่สุด
คือเขาทำอะไรเขาเอาใจหรือว่าเขาไม่เอาใจผมขอแค่
เอาใจมาก
อ๋อ
เอาใจมาก ปกติหญิงเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดง่าย ช่วงท้องไม่มีหงุดหงิดเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ
อารมณ์ดีมาก
อ่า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 
ลูกเกิดมาอารมณ์ดีมากเหมือนกัน ตื่นเช้ามานะคะเขาไม่มีงอแงเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเห็นหน้าปุ๊บยิ้ม ไม่ว่าจะเห็นหน้าใคร คุณปู่คุณย่าพ่อแม่
อารมณ์ดี
ยิ้มหมดไม่มีงอแงเลยค่ะเลี้ยงง่ายมากด้วย
โอ้นี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอาหาร4 อย่างอย่างที่4ที่พี่ปองว่าเมื่อสักครู่นี้
ใช่ คืออาหารธรรมะ
อาหารธรรมะ
แม่กับพ่อต้องอยู่ในทำนองคลองธรรมถ้าคนโบราณนี่ก็ถือนะ
ค่ะ
ครับ
ว่าใครก็ตามที่จะต้องดูแลชีวิตในตัวเองเนี่ยถ้าอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดชีวิตของเด็กว่าออกมาเนี่ยใจเขาจะไม่ขุ่น
อื
จิตที่ไม่ขุ่นเนี่ยนะถือว่าเป็นอริยทรัพย์ที่ดีที่สุดของเด็กๆ
ม
โอ้ถ้างั้นผมขอถามแบบอย่าหาว่าทะลึ่งเลยนะครับไม่ทะลึ่งนะคือ
<laughs> เอายังไม่รู้คำถามนี่
<laughs> ผมเคยได้ยินมาว่าระหว่างคนที่มีท้องอ่ะเขาห้ามมีเพศสัมพันธ์กัน มันเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมมันเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์กับเด็กไหม
จริงๆแล้วไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่ามันต้องรู้จักจังหวะแล้วก็ท่วงท่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันได้ไม่ใช่ห้ามเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นคนโบราณเชื่อคนโบราณเนี่ยเขาห้าม
อืม อ๋อ ข้อห้าม
เนาะเขาห้าม
อืม
อ
แต่ว่าเป็นคนสมัยใหม่แล้วเขาก็จะมีอย่างที่บอกว่าเขาจะมีท่วงท่าคือคุณหมอเขาจะบอกเลยค่ะ
ืม
ใช่ใช่
ว่าแบบไหนยังไงอะไรได้บ้างจริงๆไม่ได้ทะลึ่ง
ก็ไม่ทะลึ่งผมกำลังตั้งใจฟังนะคุณหญิง
แต่จริงๆแล้ว
มองหน้าฉันแบบว่า
พ่อเนี่ยนะก็สามารถจัดการตัวเองได้ เพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าตอนนั้นเนี่ยเราอย่าทำให้อารมณ์ของแม่เนี่ยสูงหรือต่ำจนผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องดูแลใจ
ก็คืออย่างที่บอกว่าอารมณ์เนี่ยอย่าให้คุณแม่มันมีอะไรที่มากเกินไปน้อยเกินไป
ปรี๊ดหรือว่าตกต่ำลงต้องดูแลใจกันอย่างดี
โอ้ใช่ เดี๋ยวช่วงนั้นอารมณ์จะปี๊ดมากเกินไปไม่ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนรายการดีไหม
<laughs> แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับลูกที่อยู่ในท้องมาเข้าเรื่องของพี่ปองบ้างดีกว่าเป็นคนแต่งหนังสือมากว่า30ปี
ค่ะ
จริงๆแล้วแต่งหนังสือเนี่ยช่วงหลังนะคือใช้หนังสือเนี่ย
อ้าว
อืม
ก่อนคือทำงานกับเด็กครบปีนี้เนี่ยครบ30ปี
โอ้โห
โอ้
ทำไมดูสูงอายุเหรอ
ดูเด็กไม่ดูเด็กมาก
ไม่
อย่างนี้ก็คือชีวิตนี่นะ30ปีไม่เคยทำงานกับเด็กที่มีชาติตระกูลเหมือนลูกคุณหญิงแน่นอน
ว้ายหนูก็ลูกธรรมดาค่ะ
เพราะพี่เนี่ยทำงานกับเด็กที่ด้อยโอกาสมาก
อ๋อ
ค่ะ
ที่ถูกพ่อแม่ทิ้งถูกพ่อแม่ทารุณ
ค่ะ
ครับพี่ปอง
กรรม เขาคงส่งมาให้อย่างนั้น
อืม
อืม
ก็ดูแลใจของผู้หญิงที่ถูกกระทำหรือดูแลใจที่ถูกเหวี่ยงออกมาจากครอบครัวทั้งๆที่เป็นใจเล็กๆแต่ถูกกระทำมาอย่างแรง
อืม อืม
วันหนึ่งเนี่ยมานั่งทบทวนดูไม่เคยมีลูกแล้วก็คงไม่มีโอกาสมี
อืม ครับ
แม่เลี้ยงลูกเรายังไงแม่เลี้ยงเรายังไง
อืม ค่ะ
เราต้องมาดูแลลูกทีละคอกอะนึกออกไหมไม่ใช่คนเดียวต้องเป็น
อืม
50-60 คน
อ่า
และเป็นเด็กที่กล่ำทุกข์ทั้งนั้น
ตั้งแต่วัยไหนคะ
แรกเกิดจนถึง5ปี
อ๋อ
พี่บอกคุณหญิงคุณว่านเนี่ยนึกไม่ออกเลยเด็กที่มาอยู่ในมือและพี่ปองกอดอายุน้อยที่สุดที่ถูกข่มขืนคือ3ปีครึ่ง
ครับ โอ้ย
ที่เย็บเกือบ 300เข็มพี่ก็ต้องมาดูว่าพี่จะดูแลใจลูกเหล่านี้ได้ยังไงแล้วไม่ใช่คนเดียวทีหนึ่งเนี่ย50-60
อืม อืม
คน
ค่ะ
โอ้
ก็ต้องย้อนกลับไปว่าสมัยก่อนแม่กับพ่อเลี้ยงพี่ปองมายังไง
อืม
แม่กับพ่อเนี่ยนะไม่มีของเล่นให้เราเลยแม่เป็นหมอลูกเป็นคุณครู
ครับ
แต่ว่าแม่มีให้ตลอดก็คือเรื่องหนังสือทุกวันตอนเช้าตอน6 โมงเช้าเนี่ยเราจะวิ่งไปที่สถานีรถไฟแควน้อยเพื่อไปรอหนังสือตุ๊กตาชัยพฤกษ์การ์ตูนเบบี้
อืม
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 หนูจ๋าโปรเกรสเด็กก้าวหน้า
อ่าครับ
อืม
ซึ่งเราได้ใช้หนังสือเนี่ยเป็นเพื่อนเรา
อืม
ก็ทดลองมาใช้กับลูกที่อยู่ในบ้าน
แต่ว่าตอนนั้นตอนเด็กๆที่พี่ปองมีความคิดในการรักอ่านหนังสือรักการอ่านหนังสือได้ยังไงอะ
ก็นี่ไงแม่ใส่ให้พ่อใส่ให้เรา
แสดงว่าพ่อแม่สำคัญละอืม
ถูกพ่อแม่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมทุกเรื่องนะ
อืม
ใช่
แม่พ่อเนี่ยเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมการกินการอยู่และพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดีทุกเรื่อง
ครับ
นี่พอเสร็จแล้วต้องมาดูแลเด็กเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเป็นคนต้องหาหนังสือมาใช้
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นผู้ซื้อเหมือนผู้ชมทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องคัดสรรหนังสือว่าหนังสือที่ดีสำหรับเด็กมันต้องตอบคำถามความต้องการของเด็กได้ครบ
อืม
มีงานวิจัยชัดเจนพี่ปองทำงานวิจัยด้านเด็กเล็กเนี่ยนะมา 30 กว่าเรื่อง
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับการอ่านซะเยอะ
อืม
ว่าความต้องการของเด็กเช่นหนังสือต้องตอบคำถามอันที่หนึ่งคือความรัก มันต้องมีภาพความรักระหว่างพี่น้องพ่อแม่หรือเพื่อน
อืม
ที่จะทำให้เด็กเห็นว่าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีๆแล้วยังมีอยู่ในโลก
อ
อืม
ถึงแม้ไม่มีในความจริงแต่มีอยู่ในหนังสือไง
ืม
ก็ยังมีนี่คือลักษณะ
ค่ะ
สังคมที่ดีถูก
ของหนังสือที่ดีที่กำลังพี่ปองกำลังจะบอก
ใช่
ต้องมีเรื่องของความรัก
ความรักเรื่องความเข้าใจจะเห็นว่าเวลาที่เด็กเนี่ยฟังหนังสืออ่านหนังสือพ่อแม่อ่านหนังสือให้ฟังสมมตินะ
ครับ ครับ
อ่านเจ้าหมูหูหายเนี่ยหมูตุ้ยเดินตึงตังส่งเสียงดังเอะอะโวยวายเกเรใครๆไปทั่วเพื่อนๆทุกตัวก็เบื่อก็หน่ายนี่คือช่องทางในการที่พ่อแม่จะใช้บอกลูกว่าอย่าเอะอะตึงตังนะ
อืม
มันไม่งาม
อ
อื
ม
ฉะนั้น
ม
เด็กเนี่ยนะ ก็จะเบื่อสุดๆกับเวลาแม่เนี่ย อาบน้ำสิลูก แปรงฟันเดี๋ยวนี้ถึงเวลานอนแล้วแต่ถ้ามีตัวละครที่มีพฤติกรรมเหมือนเขานะ
ใช่
ค่ะ
และมีการคลี่คลายในเบื้องหลังเนี่ยเขาจะเรียนรู้โดยไม่ต้องสอนเลย
อา
อุ๊ยหญิงขออนุญาตเห็นด้วยมากมีอยู่ช่วงหนึ่งน้องพลาวไม่ยอมแปรงฟันหญิงก็ไปซื้อหนังสือนิทานมาอ่านให้ฟังว่ากุ๋งกิ่งไม่แปรงฟันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เออ
ถูก
หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาเหมือนกับเขาก็ได้ดูแล้วเขาเห็นไงคะ
กุ๋งกิ่งปวดฟัน
ใช่กุ๋งกิ่งปวดฟันค่ะ
มีอีกเล่มหนึ่งนะแนะนำ คือของอาจารย์พรจันทร์จันทรวิมลซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์ซึ่งท่านสิ้นแล้วไม่มีหนังสือใหม่แน่นอนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลูกหมีปวดฟัน50 บาทเอง
อืมเดี๋ยวต้องไป
ของ
อืม
หามาซะละค่ะ
ชมรมเด็กลองไปหามาดูเป็นเรื่องที่เวลาที่พ่อแม่เป็นมะ
ค่ะ
ครับ
เวลาที่เราจะสอนอะไรลูกเดซิเบลมันจะสูงอะ
<chuckles> ใช่ใช่
เหมือนจะดุเหมือนจะบ่นน่ะแล้วเด็กก็ไม่สนุก
ใช่ใช่ ค่ะ
อืม
แต่ถ้ามีตัวละครที่เป็นพฤติกรรมเดียวกับเขาเนี่ย เขาเรียนแบบ
ใช
แล้วเราต้อ่ง
ค่ะ
อ่านให้เขาฟัง
ถูกเด็กอ่านเองไม่ได้
หรือว่าเรา อ๋อ
ถ้าเด็กต่ำกว่า6 ปีนะถ้าพี่เชื่อทาง พัฒนาการทางสมองซึ่ง
จะยังอ่านไม่ได้
ทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาพูดตรงกันว่าเด็กช่วง3 ปีแรกเนี่ยลูกของคุณหญิงจะอยู่ในข่ายเนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
3 เดือน3 ปีแรกเนี่ยสมองเด็กจะโตไป 80% ของชีวิตทั้งชีวิต
อืม
อืม
ถ้าผ่านไป6 ปีแรกเนี่ยจะโตประมาณ 87% ของทั้งชีวิต
ค่ะ
อืม
สมมุติ
ค่ะ
ว่าพี่ปองเนี่ยปีนี้50 กว่าใช่ไหม
ครับผม
50 กว่า3 ปีแรกพี่ปองโตไปแล้ว 80% ตั้งแต่ปีที่4จนถึงปีที่ถ้าอายุเฉลี่ย70 72เนี่ย
ครับ
โตขึ้นแค่ 20% นะ
อื
ฉะนั้น
อืม
ม
พฤติกรรมต่างๆถ้ารีบกำหนดซักแต่แรก เกิด
อืม
อืม
แต่ปัญหาของเราคือเด็กไม่ค่อยได้รับต้นแบบที่ดี
ค่ะ
แม่ ใช่ไหมอยากให้ลูกพูดเพราะแต่แม่ก็บ่นกลดา
ครับ พูดไม่เพราะเอง
แม่ไม่อยากให้ลูกโกหกแต่แม่เวลาที่พ่อมาลูกก็เห็นความจริงเป็นอย่างเงี้ยแต่แม่ก็อาจจะแฉลบนิดหน่อย
อือฮึ
อืม
ต้นแบบเหล่านี้มันลักลั่นแต่ในหนังสือเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่มันฟิกไงมันมีภาพมีตัวละครและที่มหัศจรรย์ที่สุดทำงานวิจัยออกมาชัดเจนมากว่า
อืม
ค่ะ
ถ้าหนังสือสำหรับเด็กเนี่ย ตัวละครเป็นตัวสัตว์เนี่ยจะโดนใจมากที่สุดเพราะนั่นคือความต้องการของมนุษย์พื้นฐานถ้าโตๆอย่างเราเนี่ยเราชอบเรื่องลี้ลับมหัศจรรย์
อืม
ค่ะ
เรื่องผีเรื่องอะไรที่เกินจริงเด็กเหมือนกันถ้าเป็นตัวละครที่เป็นสัตว์แล้วพูดได้หรือมีพฤติกรรมเหมือนเขาว่ามันสนุก
ครับ อา
อ
นั่นคือปฐ
อืม
ืม
มของความมหัศจรรย์
ครับ
ในฐานะของคนใช้หนังสือสมัยก่อนพี่ปองก็ต้องใช้อย่างเงี้ย
อืม
เลือกดูว่าอะไรบ้างที่จะโดนใจลูกๆมากที่สุด
ค่ะก็คือเขาจะได้ใช้จินตนาการของเขาอืม
นะ ใช่ จนวันหนึ่งมาเป็นนักเขียนพี่ปองเขียนหนังสือเนี่ย เป็นคนเขียนหนังสือเรื่องสั้นมาก่อนนะ
ครับ
แล้วก็มาเขียนหนังสือเด็กเนี่ยปี 47ซึ่งถือว่าเริ่มช้ามากกับหนังสือเด็กแต่ว่า
ค่ะ อืม
ก็มีหนังสือเยอะนะ40 กว่าเล่ม
ค่ะ
แล้วก็40 กว่าเล่มอย่างที่พี่ปองบอกว่าวันหนึ่งเราเป็นคนใช้หนังสือเนี่ย
ครับพี่ปอง
เรารู้ว่าความต้องการของเด็กคืออะไรและโชคดีของพี่ปองที่อยู่ในงานที่ต้องเรียนรู้ใจของเด็ก
อืม จากเด็กด้วยอืม
จากเด็กก็เลยมากำหนดทิศทางของการเขียนหนังสือเนี่ย ต้องบอกว่าหนังสือของพี่ปองเนี่ย
ครับ
45 เล่ม 40 เล่มได้รับการรับรองว่าเป็นหนังสือดีจากสถาบันต่างๆ10 สถาบันในประเทศไทย
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
เพราะว่าหลายคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็นไปได้เพราะว่าต้องบอกว่าพี่เนี่ยอาจจะโชคดีที่อยู่กับเด็กมาตลอดของการทำงานฉะนั้นเวลาเราทำอะไรให้กับเด็กเนี่ย
อืม
เด็กอยู่ในนี้ของเรา
เราก็จะนึกถึงเด็ก
ละเอียด
เด็กอยู่ในใจ
ตลอด
อ่อนค่ะ
ของเรา
เพราะผมเห็นบางทีหนังสือที่ได้แต่งหรือประพันธ์ออกมาเนี่ยพอที่ไม่ได้นึกถึงสิ่งที่จะเขียนจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ความรู้สึกออกมาทำให้เวลา
อืม
มันอาจจะลอย
อ่านเนี่ยมัน จะแบบอ่านแล้วเราไม่ได้สัมผัสจริงๆอย่างพี่ปองนี่อยู่กับเด็กตลอด
เหมือนโม้เนาะแต่ว่าหลายคนหมั่นไส้ว่าหนังสือเนี่ยมันก็จะมีการคัดสรรเนี่ยก็จะมีหนังสือของพี่ปองนี่ติดไปตลอด
เออ อืม
อืมก็คนเข้าใจเด็กอะเนาะคืออยู่กับเด็กเข้าใจเด็กเขาก็จะสามารถคิดว่าเด็กต้องการอะไรได้ใช่ไหมคะ
เนาะ อืม
คิดว่าในวัยนี้เขาต้องการแบบนี้ต้องการความรักประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โชคดีที่ได้โอกาสก็เรียนรู้จากเด็กนะเวลาทำงานกับเด็กเนี่ย พี่ไม่เคยคิดเลยวันนี้จะได้อะไร จะทำอะไรแต่คิดว่าวันนี้เราจะเรียนรู้อะไรจากเด็กคนนี้
อืม
อืม
เด็กทุกคนลูกทุกคนในบ้าน 50-60 คนเนี่ยหมายถึงว่าทุกวันพี่ต้องอ่านหนังสือเล่มเล็กๆเหล่านี้40
ครับ
50 60 เล่ม
พี่ปองต้องอ่านให้ตลอดเหรอครับ
เพราะว่าแต่ละคน หมายถึงว่าต้องอ่านชีวิตของเด็กเหล่านั้นอ่ะ
อ่านชีวิตของน้องๆ
อ๋อครับ
เพราะเด็กคนหนึ่งก็คือหนังสือเล่มหนึ่งที่เรา
อืม
อืม
ต้องอ่านให้ทะลุ
แล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย
โอ้โฮ
นี่คือตัวกำหนดหนังสือของพี่ปองไงว่าหนังสือของพี่ปองมันถึงเวลาเขียนแล้วมันหลากหลายเพราะว่าพี่อยากจะเอาเข้าไปอยู่ในใจของเด็กที่มีความหลากหลาย
อืม
อืมแต่ว่าพอเวลาเขียนแต่ละเรื่องแต่ละเล่มเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาเรื่องราวของเด็กมาเขียนทั้งหมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเอาส่วนไหนมาที่จะเขียนให้แล้วให้เด็กเขาอยากจะรู้
เช่นอย่างเจ้าหมูหูหายนะเสียดายพี่ไม่ได้เอามาเนาะก็ไปหาดูเอาแล้วกันเจ้าหมูหูหายเนี่ยเราไปเข้าค่ายกันมีเด็กจากจังหวัดน่านจังหวัดพิษณุโลกที่ไม่เคยไปทะเลเลย
ครับ อา
อืม
บางทีเรานึกไม่ออกนะแต่เด็กบางคนก็ไม่เคยไปจริงๆเสร็จแล้วก็พี่ก็พามาเข้าค่ายแล้วมีเด็กคนหนึ่งชื่อเจ้าหมู ซึ่งจริงๆแล้วพลาดนะเจ้าหมูหูหายเนี่ยพี่ไม่ควรตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าหมูหูหายเพราะว่าเจ้าหมูมันเป็นตัวจริง
ทำไมคะ
เด็กคนชื่อหมูเป็นเด็กที่ป่วนสุดๆชอบเกเรคนอื่นแล้วทำให้ค่ายเนี่ยเป็นค่ายที่ทุกคนเบื่อหมูมาก
อืม <chuckles>
พี่ปองไม่เคยดุเด็กเลยนะแต่พี่ปองจะใช้วิธีการนี้เขียนนิทาน
ครับ
อืม
แล้วก็มาอ่านให้เด็กฟัง
อืม
เป็นเจ้าหมูหูหายเอา concept เนี้ยขโมยมาจากพินอคคิโอ
อ
อ๋อ
พินอคคิโอืเนี่ยเวลาโกหกนี่จมูก
ม
จมูกยาว
ยาวแต่ของพี่ปองเวลาเจ้าหมูเนี่ยมันไปแกล้งใครหูจะหายไปทีละข้าง
<laughs>
โอ้ก็ดีเนาะแล้วเด็กๆเขาก็สนใจเพราะ
สนใจแต่ว่าเขาเดาถูกไงว่าเพราะว่าเราดันไปเขียนเจ้าหมูหูหายแล้ว
อ๋
อ๋อ
ในค่ายมันมีอีหมู
อเขารู้เลยว่าเป็นใครอืม
อันนี้พลาดอย่างแรง
แล้วเป็นยังไงคะน้องคน
อ๋อ
มันก็หงอยไปเลย
น้องน้องเจ้าหมูอื
<chuckles>
ม
อันนี้พี่ถือว่าเป็นความพลาดครั้งใหญ่ของคนทำงานกับเด็กที่ไป
อืม
ละเมิดใจของเด็กอย่างแรง
อืม
อื
แล้วก็เป็นตัวอย่างอย่างที่พี่บอกพี่ก็เรียนรู้ว่าพี่จะไม่ทำอย่างนี้อีก
ม
อืม
อืม
หรือบางเรื่องหนึ่งเหมียวเมียวไม่อยากเหมียวที่เพิ่งได้รางวัลเนี่ยนะครับเหมียวเมียวไม่อยากเหมียวเนี่ยมันมีคำคำหนึ่งก็คือว่าเหมียวเมียวเนี่ยเขาเป็นคนชอบเหมียวเมียวแมวน้อยหูตั้งชอบส่งเสียงดังเมียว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  แล้วเขาก็คิดว่าตัวเองเสียงหวานร้องดังลั่นบ้านเหมียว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 
อา
อือฮึ
คนเขาก็เกลียดมาก
ค่ะ
ใครก็ด่าใครก็ดุเหมียวเมียวเขาก็มี
อืม
part หนึ่งที่พี่ปอง quote อยากให้เข้าใจก็
อืม
อือฮึ
คือว่า บอกเหมียวเมียวดีๆก็ได้ ทำไมต้องดุเหมียวเมียวน้ำตาหยดเพราะน้อยใจทำไม ไม่ชอบเสียงเหมียว
อืม
คือผู้ใหญ่มักจะเป็นคนที่ เสียงนำมือนำตีนนำแต่ไม่บอกเหตุผลลูกไม่บอกเหตุผลเด็กว่าการร้องและทำให้คนอื่นรำคาญเป็นการเบียดเบียนกันไม่ดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
อ
ต้องมีเหตุต้องมีผลให้เขาโ
ืม
ใช่ใช่
อ้พี่ปองผมฝากให้ตอบทาง SMS นิดหนึ่งได้ไหมครับถามว่าสวดมนต์ให้กับเด็กอายุ3เดือนเนี้ยเหมาะหรือไม่เหมาะครับ
ครับ เหมาะมาก
อา
พี่ยกตัวอย่างได้ไหมคือเป็นมีน้องรักอยู่สองคน
ครับ
คืออี้แทนคุณจิตอิสระ
อ๋อน้อง
อืมค่ะ
กับโน้ตณัฐการประสบสายพรกุลน้องโน้ต
อี้ อ๋อครับ อาครับผม
ตอนที่อี้เขาคลอดก่อนเนาะภรรยาอี้เนี่ยคลอดก่อนคลอดน้องชาญก่อนแล้วพี่ปองก็สอนโน้ตเนี่ยเอาหนังสือเล่มเหล่านี้ไปให้โน้ตอ่านว่าตอนนั้นโน้ตท้องแล้วก็มาบ้านพี่ปอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ให้อ่านหนังสือ
ครับ
อี้เขาสอนน้องให้สวดมนต์
อ๋อ
น้องพอใจกลายเป็นเด็กที่ใจเย็นมากแล้วน้องพอใจเนี่ยตอนที่คลอดออกมาแล้วน้องงองแงตั้งแต่วันแรกตอนที่ให้นมเนี่ยโน้ตเขาก็ไม่มีหนังสือเพราะว่าลูกออกมาเป็นวันแรกเขาก็ท่องกุ๊กไก่กินลูกกวาดสีฉูดฉาดแดงแป๊ดเขียวปี
อืม อืม <laughs>
อืม
กุ๊กไก่มีความสุขหัวเราะสนุกยูฮูอร่อยดีก็คือเป็นหนังสือที่พี่ปองให้ตอนโน้ตท้อง
<chuckles> อ
อ๋อ
เป็นหนังสือที่พี่ปองเขียนนะที่ออก
า
ครับ
เล่มแรกปี47แล้วโน้ตเขาบอกว่าลูกเขานิ่ง
อืม
เหมือนกับเขาจำเสียงได้
อืม
ช่วงที่เขาท้องนี่เขาอ่านด้วยใช่ไหมคะอื
อ่านตลอดทั้งอ่านและสวดมนต์
ม
อืม
อย่าคิดว่าทำอะไรแล้วไม่ถึงเด็กนะ
ถึงหมด
เด็กรู้
ตอนที่ใช่พ่อแม่ทำอะไรนี่ถึงลูกทั้งนั้นเลย
โอ้ดีเลยนะครับถ้าอย่างงั้นอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเล่าประสบการณ์บ้างดีกว่านะครับว่าประสบการณ์ที่อ่านหนังสือนิทานหรือว่าหนังสือเล่มแรกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างส่งเข้ามาผ่านทาง SMS ในรายการนะครับ 4642787 วันนี้เรามีหนังสือจากพี่ปองเนี่ยมอบให้ทั้งหมด 10 ชุดด้วยกัน นี่จะได้ให้น้องๆน้องๆหนูๆเนี่ยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ
อืมน่าสนใจ ค่ะอ่า
ในหนังสือเหล่านี้เป็นหนังสือมีเนื้อหาสาระอะไรยังไงบ้างครับพี่ปองครับ
ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่เล่มนี้ก่อนเนาะเล่มเอาขอเล่มนี้ก่อนนะ
ครับ ได้ครับให้พี่ปองแนะนำนิดนึง
ก็เป็น คัมภีร์ให้พ่อแม่และคุณครู
อืม
ในการที่จะทำอย่างไรให้เด็กรอบตัวเราและตัวเราเนี่ยเข้าใจเรื่องของการใช้หนังสือออกปีละครั้งนะ
ครับ ปีละครั้งเดียวเท่านั้น
ถ้าพลาด ไม่มีตังค์ เป็นมูลที่หนังสือเพื่อเด็กถ้าเกิดพลาดช่วงนี้ไปแล้วนะต้องไปหาซื้อร้านขายของเก่า
อ่ะ
โอ
อ๋อ
้
เล่มที่ 2ก็คือเล่มนี้เป็นสร้างลูกรักให้เป็นนักอ่านซึ่งต้องขอบคุณทางศูนย์หนังสือจุฬาจัดจำหน่ายให้
ยาก ครับ ครับผม
พิมพ์ครั้งที่3แล้วนะครับเป็นคัมภีร์ที่พี่ปองพูดมาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงตั้งแต่ต้นจนจบอยู่ในนี้เล่มเดียว
เรื่องของให้ลูกเนี่ยเป็นนักอ่าน
อืม
ต้องบอกว่าครีมของชีวิตในการทำงานกับเด็กอยู่ในนี้
อืม อ่า
เรื่องการอ่านด้านเดียวนะพี่ปองทำหลายเรื่อง
ค่ะ
ครับ
และสุดท้ายก็จะเป็น2เล่ม2ปีก็คือ
อืม
การคัดสรรหนังสือดีสำหรับเด็ก6เดือนถึง6ปีโครงการหนังสือเล่มแรกของสภาการศึกษาซึ่งมีคณะกรรมการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเขาคัดสรรแล้วแบ่งให้นะเช่น ปีแรกควรอ่านเล่มไหน
อ๋อ
1-3 ปีควรอ่านเล่มไหน
อ๋อบอกชื่อหนังสือเลยเหรอคะ
3-5 และพร้อมบรรณานิทัศน์
โอ้
แต่พี่ปองรบกวนเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อย่างนี้เป็นต้นเขาก็จะบอกว่ามีบรรณานิทัศน์สำนักพิมพ์ไหน
อุ้ย คุณหญิงชอบเลย
ขอ อ่ะ <laughs>
คือเค
<laughs> ตาย
ขอ
รื่องทุ่นแรงพ่อ
ละ
อ่า
แม่ไม่ต้องไปวิ่งหาอย่างน้อยก็มีการันตีว่ากรรมการ อาจารย์สายสุรีจุติกุลดร.
ค่ะ
ครับ
สายสุรีนะเป็นประธานเป็นที่ปรึกษาใหญ่
โอ
คุณสุธาทิพย์ทัชยพงศ์เป็นประธานในการคัดสรรมีอี้ด้วยมีอี้มีคุณสวงมนต์สิทธิสมานมี
้
นักวิชาการหลายท่าน
มาร่วมกันคัดสรรหนังสือดีๆให้กับน้องๆ
อุ้ย
ใช่ใช่
หนูๆดีมากนะ
หนังสือนี่เข้าใจนอกเหนือจากเข้าใจเด็กแล้วเข้าใจพ่อแม่เด็กด้วยเพราะบางทีเราไปนั่งหาหนังสือในร้านอ่ะแล้วเราแบบ
ใช่
เล่มไหนดีอะเหมาะกับลูกอะมันคือนั่งเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมกว่าจะได้หนังสือแต่ละ
มันเยอะไหมคุณหญิงหนังสือสำหรับเด็กเนี่ย
เยอะ
ตอนนี้เยอะต้องบอกว่าเยอะเนาะในช่วง10 ปีให้หลังเนี่ยคนมาให้ความสำคัญกับการผลิตหนังสือเด็กมากขึ้น
ใช่เยอะค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าอาจจะเป็นผลพวงจากมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะ
อ๋อ
เพราะว่าองค์กรที่พี่ปองทำงานอยู่เนี่ยเป็นองค์กรแรกในประเทศไทยซึ่งตั้งเมื่อปี
ค่ะ
44 เนี่ยเราทำเรื่องนำหนังสือสู่เด็กนำเด็กสู่หนังสือทำเรื่องการอ่านอย่างเดียว
ครับ
อื
อืม
ม ดีใจด้วยคุณผู้ชมเมื่อกี้ส่ง SMS มาที่อยากทราบว่าจะสร้างให้ลูกรักการอ่านได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งกันเข้ามานะคะ SMS เนี่ยคือคำตอบของคุณผู้ชมที่กำลังถามอยู่เลย
โอ้จะเอาหนังสือเล่มไหนให้ลูกของคุณดีนะครับมี SMS มาถามผมชอบจังเลยคำถามนี้ลูกสาวเอาแต่ใจมากแก้ไขปัญหายังไงอะไรอย่างนี้พี่ปอง
อันที่หนึ่งก็คือว่าแก้ไขที่แม่แก้ไขที่พ่อจริงๆแล้วตัวกำหนดพฤติกรรมของลูกคือแม่พ่อถ้าเอาแต่ใจมากเนี่ยคำพูดที่ของหญิงเนี่ยต้องเตรียมเอาไว้เลย
อ่า
ว่าถ้าเกิดลูกเอาแต่ใจตัวเองต้องบอกว่าแม่รักลูกนะแต่แม่ทนพฤติกรรมนี้ลูกไม่ได้
อุ้ย
แม่ยอมรับพฤติกรรมนี้ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าทำกับคนอื่นได้แต่อย่ามาทำในบ้านไม่ได้คือชีวิตต้องมีกติกาเวลาอยู่กับเด็กเนี่ยต้องมีกติกา
อืม
อ๋อมันไม่เป็นการขีดกรอบให้กับเด็กๆมากกัน
เราต้องสร้างไง
อ๋อ
ลูกเนี่ยเด็กสมัยนี้ที่ทะลุ กรอบกันเยอะมากเพราะเรากลัวลูกไม่รัก เราลืมบทบาทของพ่อแม่ที่ต้องบ่มสอนลูกให้เป็นคนดี
อืม
ถ้าเรารักซะจนละเลยในการกำหนดพฤติกรรมของลูกแล้วยอมให้ลูกทำอะไรก็ได้ตามใจเนี่ย
อืม
เราจะเหนื่อยไปจนตาย
อืม
ถ้าเกิดว่าเรายอมเหนื่อย6ปีแรก เราก็จะจบแค่นั้นถูกไหมเพราะลูกเราเนี่ยแมทชัวร์แล้วแต่ถ้าเรายังตามใจเราจะ
ค่ะ
ครับ
เหนื่อยตลอดชีวิตไม่มันก็เรา
อืม
อืม
ต้องตายกันไปข้างหนึ่งถึงจะจบ
ใช่เห็นด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่กำหนดกรอบเขาก็จะไปของเขาเรื่อยเขาจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราตามใจเขาเขาทำอะไรก็ได้เขาก็จะทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วก็ไม่นึกถึงคนอื่นอีกเลยว่าแบบ
อ่า อืม อ่า
อะไรยังไง
โอ้
ชีวิตมีเวลาแค่6ปีเท่านั้น
6 ปีที่ต้องดูแลเขา
ใช่6ปีเท่านั้น
ช่วงโอ้โห
การบ้านยากนะเนี่ย
ยาก6 ปีผมขอถามอีกนิดนึงได้ไหมเพราะเห็นลูกเพื่อนๆหลายคนมากเลยเป็นโรค
<laughs> อืม
hyper ครับซนเหลือเกินดีไม่ดีพี่ปองช่วยฟันธงนิดนึงได้ไหมครับ
โอ้ hyper มันเกิดจากอะไรคะพี่ปองพี่ปองรู้ไหม
จริงๆแล้วคืออย่างนี้มันมี hyper แฝงกับ hyper จริง
hyper จริง
สมาธิสั้นจริงกับสมาธิสั้นแฝงเด็กเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมากเพราะว่าเราเลี้ยงลูกด้วยโทรทัศน์
อ๋อ
งานวิจัยออกมาชัดเจนว่าการให้ลูกดูโทรทัศน์การให้ลูกดูทีวีการให้ลูกดูการ์ตูนเนี่ยเด็ก
อืม
ครับ
จะทนรออะไรไม่ได้เพราะมันจะฉุบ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 แล้วทันอกทันใจ
อ๋อ
เด็กจะไม่รู้เป็นขั้นตอนของชีวิต
อืม
ครับ
อย่างสมมติว่าให้แค่ดูสารคดีเนี่ยเช่นดูต้นไม้ที่พรึบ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 โตเนี่ยเด็กจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกว่าต้นไม้จะโตใช้เวลาเป็น10เดือน
อืม
ไม่ใช่แค่3วินาที
เหมือนเด็กรวบรัดทุกอย่าง
ใช่
อ
เองหมดเลย
ชีวิตก็เลยืเร็วๆลวกๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็น
ม
hyper หรือสมาธิสั้นจริงก็ได้แต่แฝงเพราะเราเป็นคนกำหนดพฤติกรรมของลูกเขาบอกห้ามดูมากก็คือว่าเด็กห้ามดูโฆษณา
เพราะมันจะผ่านไปแวบแวบ
เร็วมาก
ใช่แค่30วินาทีเนี่ยเด็กรู้เรื่องทั้งเรื่อง
อืม
นึกออกใช่ไหมเขาก็อยากให้พ่อแม่พูดอย่าพูด1ชั่วโมงอย่าพูด30นาทีต้องพูดแค่30วินาที
โอ้โห
อ
โอ้โห
แล้วให้เขารู้เรื่อง
ืม
เด็กทนไม่ได้รอไม่ได้
เขาก็จะเร่งรัดไปเลยใช่ไหมคะอืม
โอ้ยเสียดายเอาอีกแล้วโปรดิวเซอร์แกว่งมือแล้วบอกว่าหมดเวลาผมนี่อยากฟังมาก
อ่ะถ้างั้นนิดนึงให้พี่ปองช่วยกรุณา พูดถึงเทคนิคในการที่จะสร้างให้ลูกรักการอ่าน
ใช่ ครับ
มีในนี้นะครับแล้วใครได้ไปก็ไปอ่านเอาแล้วกันถ้าไม่มี ใครไม่ทันเนาะเราจัดมาแค่10ชุดก็ไปซื้อที่ศูนย์หนังสือจุฬา
อ๋อ
ค่ะ
อืม
มีขาย
งั้นบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับพี่ปองให้รักกันอ่ะ
ก็ ต้อง 11 7อย่า คัมภีร์ในใจนะ
โอ้โห
ต้อง11 7อย่า อันที่1ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีถ้าเราอยากให้ลูก
ครับ
ต้อง11 อ๋อ
ทำอะไรเราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูก
อืม
อ่า
อันที่2ต้องมีมุมหนังสือในบ้านก็เราอยากให้ลูกเป็นนักอ่านน่ะมันก็ต้องมีมุมหนังสือ
อืมเขาอยากอ่านเล่มไหนก็ไปเดินไปหยิบมา
ไม่ใช่มีมุมซีดี
เออ
อันที่3เลือกสรรหนังสือสมวัยนี่ไงพี่ให้ไปแล้ว
อ่าครับผม
อืม
สมวัยอันที่4ก็คือ ใส่ใจชวนกันอ่านเด็กๆนี่ต้องชี้ชวนมาอ่านหนังสือ
อืม
อืม
กันเถอะแล้วเราก็ชมในพฤติกรรม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คืออันที่5นี่แหละชื่นชมเมื่อเด็กอ่านหนังสือเราอยากให้ลูกมีพฤติกรรมอย่างนี้ใช่ไหมพอเด็กจับหนังสืออ่านหนังสือต้องชม
อืม
เด็กๆจะหัวใจฟูเขาอยากเป็นที่รักถ้าทำแล้วพ่อแม่รักและชมเนี่ยเขาจะทำพฤติกรรม
อ๋
อ
นั้นอีก
ื
อ
ม
นำเสนออย่างมีความสุข ชี้ชวนอย่างมีความสุขไม่ใช่มาเลยถึงเวลาแล้ว
อ๋อ
อ่
ต้องบอกมา
มาอ่านหนังสือ
าอย่าทำให้
แล้ว
ดีกว่าเร็ว
เขารู้สึกว่าถูกบังคับอืมอืม
กุ๊กไก่รออยู่มาดูซิทำไมกุ๊กไก่ปวดท้องเอ๊ะ
อ๋อ
อ่
เจ้าหมูทำ
<laughs>
า
ไมหูหาย
อ่า
เออเป็นเทคนิคที่ดี
แล้วก็ชอบต่อยอดความคิดเวลาที่เราพูดเรื่องอะไรก็ตามแต่อย่าเขาเรียกว่าด่ากลับลูกนะเช่น
ครับ ครับ
ค่ะ
หมูตุ้ยเดินตึงตังเหมือนหนูเลย
โอ้ยห้ามเลย
อื
ห้ามเด็ดขาด
นะ
ม
เด็กจะเกลียดอีหมูตุ้ยแล้วจะไม่จับหนังสือเล่มนั้นเลยเราทำงานวิจัยมาแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอคะอุ้ยเออ
ห้ามเอาพฤติกรรมของตัวละครในนั้นตลบกลับมาที่เด็กเด็ดขาด
เด็กเด็ดขาด
โอ้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
โห
อันที่ 9ต้องอย่าคิดถึงวัยเวลาอยู่กับเด็กนี่นะพี่ปองอายุขนาดนี้เวลาอยู่กับเด็กแล้วก็ต้องคลานเป็นคลานวิ่งเป็นวิ่งโดดเป็นโดด
เข้าใจแล้ว
<laughs>
อย่ากังวลสังขารโดยเฉพาะแม่เนี่ยอย่ากังวลสวย
โอ้ทุกวัน
อย่าห่วงสวย
ทุกวันนี้โอ้โหโยเยโยเยติงตองไปหมดเลยตอนนี้
<laughs>
10ต้องใช้เวลาที่พอดีพอดี
อืม ค่ะ
อย่ามากเกินเพราะมากเกินเด็กเบื่อน้อยเกินเด็กก็ไม่
อืม อืม
ยังไม่ได้รับอะไรไปเลยอืมค่ะ
มันไม่มาก ไม่ไหว สุดท้ายต้องมีระเบียบถ้าเราอยากจะฝึกฝนการอ่านก็ต้องการอ่าน
อืม
ค่ะ
โหนี่แค่11 นะ
ต้อง 11 7 อย่า
นะ ถ้า 7อย่าไปหาดูเอาเอง
ไปหาอ่านเองดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากที่จะทำให้ลูกของคุณผู้ชมนั้นรักการอ่านเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าผมชอบอยู่อย่างหนึ่งใน11อย่างคือต้องทำตัวอย่าสนใจวัยของตัวเอง <laughs> นะ
อื ม อ่าถูกต้องนะคะคุณผู้ชมบอกว่าจะเล่าให้ลูกฟังยังไงลูก3เดือนเองเล่าไปเถอะค่ะถือหนังสืออ่านให้เหมือนกับมีเด็กคนนึงนั่งอยู่ข้างๆคุณน่ะแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยเปื่อยเด็กเขาอยู่ในท้องเขารู้เขาได้ยินค่ะอืม
อืม ใช่เพราะอย่างที่พี่ปองบอกอย่างแรกตั้งใจอย่างแรกก็คือการที่รักลูกอย่างเต็มที่รักอย่างจริงแล้วเป้าหมายทุกอย่างนะครับเราก็จะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อลูกของเราจริงๆด้วย
ใช่ ใช่
นะครับเอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ปองเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับยินดีคร
ให้พี่ปอังปิดท้ายด้วยค่ะ
บ
ใช
อยากฟัง่นิทานเพลง
เออ
เสียดายไม่มีหนังสือมาเนาะเพราะมารู้ตัว สุดท้ายแล้วพี่ปองจะร้องจริงๆแล้วนิทานของพี่ปองทุกเล่มเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ปองโชคดีมีพี่เลี้ยงชอบดูลิเกฉะนั้นนิทานของพี่ปองก็จะเป็นทำนองที่เป็นลิเกลำตัด
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้จะเป็นกรสี่ที่คล้ายๆแหล่
อ่า
เจ้าป่าปวดหัวตบมือเป็นจังหวะด้วยนะแล้วเรา
อ
ได้เลยครับ
จะลาท่านผู้ชมด้วยเจ้าป่าปวดหัว
่า
คุณผู้ชมลองตบมือพร้อมๆกันนะครับ
ในป่ากว้างใหญ่ละต้นไม้มากมีละเจ้าป่าราชสีห์ใจดียิ้มทั่วสัตว์น้อยสดใสสัตว์ใหญ่มีสุขหยอกเย้าเคล้าคลุกนุ่งนางเนียนัว อากะโอ้จำไม่ได้แล้วว่าดูสิ
<laughs> อ๋อท่านี้ก็รู้สึกเพราะ
แต่ว่าเป็นเจ้าป่าปวดหัวปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพลง
ฟังเพลินเลย
ฟังเพลินเลย
นะคะก็วันนี้ได้ความรู้มากเกี่ยวกับเรื่องการสร้างลูกให้รักกัน
นะครับ อืม